เลือกมาให้แล้วครับมวยมักศึก onelumpinee นะครับ นัดที่หนึ่งศูนย์แปดนะครับ ประจำวันศุกร์ที่สิบหกนี่ครับ คู่เอกมื้อนั้นเป็นโชคปรีชาครับก้องชัยครับแก้มือกันครับ ผมก็สิคัดมวยมักมาให้ครับว่าตัวใดเป็นตาสนใจนะครับ เลือกเอาแต่ตัวมักๆเลยล่ะครับ สวัสดีครับ คู่แรก เข้ามาที่เต็งหนึ่งนะครับคู่แรกชอบไปที่เต็งหนึ่ง เจอกับแชมแมงโปโกมูนะครับเต็งหนึ่งไฟก่อนหน้าไฟล่าสุดนี่ โชว์ฟอร์มเขาตาเลยครับกำลังสิ ดูดีกว่าเหนือกว่าคู่ชกแล้วกำลังสิลอยลำแล้วมาพลาดถึงมัดก่อนถึงเบิดยก อ่าหลังจากนั้น หลังจากแพ้นอกมาคู่ชกก็ไปตรวจพ้อสารกระตุ้นก็เลยไฟนั้นก็เลยเป็นตัดสินบ่มีการแข่งขันครับ แต่ว่าไฟนั้นเต็งหนึ่ง ฟอร์มโชว์ฟอร์มดีมากครับ เข้าตาแล้วครับ คู่แรกมักไปที่เต็งหนึ่งครับ คู่ต่อมาผมเลือกมาที่ คู่แก่นพิทักษ์โหน่งบางทรายกับ มาจิกคิริคิริมี่ มาจิกนี่ เก่งหลายหลายรูปแบบครับมวยสากลก็เก่ง ล่าสุดไปเผาเครื่อง เผาเครื่องนักมวยของนครหลวงได้แชมป์โลกมวยสากลมา แก่นพิทักษ์นี่เป็นมวยฝีมือนะครับมวยฝีมือ อาวุธหลากหลาย แต่มองว่าโดนบ่ได้ครับในวันน่วมน้อย ชอบไปที่มวยหมัดดีอย่างมาจิกกาลิมี่ครับ คู่ต่อมาครับผมเลือกมาที่ คู่ ที่เจ็ดนะครับเพชรสวนหลวงรถยกกับเพชรนาเรืองสอลุงศักดิ์ เพชรนาเรืองนี่บ่ค่อยผ่านตาปานใดแต่ว่า คู่ชกนี่เพชรนี่ เป็นประเภท มวยดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับบู๊ทรหดจิตใจดีครับ เคยมาชกไว้แล้วครับโชว์ความสวยเพชรสวนหลวงรถยกนี่ คู่นี้ผมชอบไปที่เพชรสวนหลวงหลวงรถยกครับโอ้ย ต่อมาเลือกมาที่คู่ที่แปดครับ เพชรนายะโหน่งบางทรายกับมเหสวน เอกเมืองนนท์ เพชรนายานี่ประเภทจังหวะฝีมือเป็นน้องชายของแก่นพิทักษ์ครับ ส่วนมเหสวนเอกเมืองนนท์นี่เป็นประเภทมวยบู๊ทรหดนะครับ พูดกันที่ทรงการชกนะครับน่วมหน่อยเนี่ย ยังชอบไปที่ความทรหดของมเหสวนครับ มองว่าโดนต่อโดน นำอดนำทนนะครับความอึดความทรหด ของมเหสวนสิพาเบียดเอาชนะไปได้นะครับเพชรนายาโดนบ้าง อย่าอย่าล่วงก่อนกันแล้วกัน คู่นี้วัดกันที่ผู้ใดอึดกว่ามักที่ความอึดของ มเหสวนครับ คู่ต่อมาเลือกคู่ที่เก้าเลยครับ เลกก้าบีเอสมวยไทยกับบาซินเอกเมืองนนท์เลกก้าเนี่ย โอ้ ประเภทแห่งซ้ำน้ำซ้ำครับ ชกมวยหายกกะ ยังบ่อันนี้ปานใดยังบ่เข้าตาปานใดพี่เขาพี่ออกอยู่ ส่วนบาซินนี่ประเภทจังหวะฝีมือพลิ้ว จังหวะสายตาคมอาวุธคมรวดเร็ว ไฟล่าสุดนี่สะดุดสะดุดแพ้กระดูกของอ่า อืมตัวซุปเปอร์แบงค์บ่ ตัวที่แพ้ อาทิตย์ก่อนนะตัวที่แพ้ประตักนินอาทิตย์ก่อนนะ คู่นี้ผมยังชอบไปที่จังหวะฝีมือความรวดเร็วของบาซินครับ บาซินเอกเมืองนนท์ ก็คู่ต่อมาครับ เป็นการต่อกัน ของโล่เงินสอสมหมายกับบุญโชติสอบุญมีฤทธิ์ โล่เงินนี่บ่ต้องสรรพคุณบรรยายสรรพคุณนะครับ มวยหมัดเตะขาต่อยหมัดเตะซ้ายรุนแรงครับ คู่ชกบุญโชติสอบุญมีฤทธิ์ เป็นมวยฝีมือครับมวยฝีมือ บุญโชตินี่ มองว่า ปกติก็ถึกหมัดถึกศอกบ่ค่อยได้อยู่แล้วเป็นมวยฝีมือเหมาะสำหรับชกห้ายกมากกว่า มาชกน่วมหน่อยนะเข้าทางมวยหมัดอย่างโล่เงินเลยล่ะ ใส่ปิ้งเลยล่ะครับโล่เงินนะ ลงทุนจักหน่อยต้นๆอาจสิ รับแข้งซ้ายของบุญโชติเพราะบุญโชติเป็นมวยฝีมือตีนดี แต่ว่าถ้า ก็จังๆหมัดหนึ่งเนี่ย รู้เรื่องทันทีครับชอบไปที่โล่เงินครับคู่นี้ครับ คู่เอกลักษณ์ปานเพชรนี่ขามครับขาม มาให้คู่ให้ไหลเลยครับคู่เอกเลยครับโชคปรีชาพีเคแสนชัยครับ กับ ก้องชัยชไหนดอนเมือง คู่นี้นะครับโชคปรีชาประเภททรหดอดทนกำปั้นนี่บ่ต้องห่วงไว้ใจได้อยู่แล้วชื่อนี่ รู้ๆกันอยู่ คู่ชกก้องชัยครับ ประเภททรหดคือกัน ตีนซ้ายไว้ซ้าย แข็งแกร่งแข็งแรงครับ ข้างก็ถือว่าใช้ได้เติบ ขนาดคู่ชก อย่างรามาดานออนออนดัสบ่ที่มันหนักๆก็ยังว่าก็ยังกอมมาอยู่ขนาดต่อยถือโดนจังๆ คู่นี้ ก้องชัยนี่ได้เปรียบตรงที่ความเร็วแล้วก็ตีนดีกว่า ซ้าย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 โชคปรีชาสิมาขอทีเดียวแต่แต่ต่อยทีเดียวบ่ถึงนี่ก็แล้วเลยครับ ชอบไปที่ก้องชัยครับรวดเร็วหลากหลายกว่าครับคู่นี้ครับ ครับอย่างที่บอกแล้วที่ผมคัดมาเนี่ยบ่จำเป็นต้องเน้นตัวโตครับมวยนี่ เอาแต่ตัวที่เอ้ามองว่า เห็นแล้วได้เปรียบดีกว่าครับ เผลอๆอาจจะได้ราคารองพร้อมก็ได้คู่นี้ ย้ำนะครับมาย้ำอีกที่ทวนอีกที่ครับ สำหรับมวยมักก็มีเต็งหนึ่ง มาจิกคาเลมี่เพชรสวนหลนรถยก มเหสวนเอกเมืองนนท์ บาซินเอกเมืองนนท์ โล่เงินสอสมหมายแล้วก็ก้องชัยสำหรับตัวคิดว่าสิได้ราคาร่องนี่ผมคิดว่ามี มเหสวน มาจิก โล่เงินโล่เงินนี่เป็นเรทเปิดเป็นร่องแท้ๆละ แล้วก็ ก้องชัย เปิดมากก็สิน่าเป็นร่องน่าสิเป็นร่องเพราะว่า อาจจะมองว่าโชคปรีชาได้ลูกหนักกว่า ครับผมก็ให้โชคดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ